แม่ยายจื้น ดอทคอม เด้อจ้า มื้อนี้มีสินค้ามาแนะนำให้พี่น้องได้ฮู้จักทั่วหน้าทั่วตากัน นั่นคือ ยาน้ำพลูคาว ตราสมุนไพรคุณสัมฤทธิ์เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องจ๋าผู้ใดมีอาการหืดหอบบ่ว่าสิเป็นความดันสะเก็ดเงินโรคภูมิแพ้ พี่น้องจ๋ายาสิให้หลุดไม้หลุดมือเข้าไป เอาไปไว้เฮือนไว้ซ่าน เก็บไว้ถ้ากิน ถ้ามีอาการคือจังแม่ยายจื้นนั่นคันเป็นคือจังแม่ยายจื้นว่าหิฟ้าวหาซื้อไปกินเด้อพี่น้อง ยาน้ำพลูคาว ตราสมุนไพรคุณสัมฤทธิ์จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวยายจืน
ไม่หยังไม่หยัง
บ่ได้มีแต่ยาน้ำ
ไม่
มีฮอดแคปซูลก็มีเด้อพี่น้อง
โอ้
เออ
ขนาดขนาดแคปซูลก็มี
แคปซูลอันนี้
ยาน้ำก็มี
แม่นจ้า
พลูคาวตราสมุนไพรคุณสัมฤทธิ์เด้อพี่น้องโอ้ลืม
สั่งซื้อใส่บัดนี้
มีชนิดแคปซูลพร้อมกับชนิดน้ำ
อืม
อย่าลืมนะพี่น้อง ซื้อไว้ ติดเฮือนติดบ้าน ติดโตตลอดไปใส่มาใส่กะยาสิถิ่มสิปะยาละยาไล่
สั่งซื้อได้บัดนี้
ท่านสนใจ โทรไปที่เบอร์ ศูนย์สี่สาม สามศูนย์หก สี่แปดสี่
เด้อ
เอาอีกว่าไปหยัง
เอาอีกตีรอบนึงติ
อย่าพ้นจับบ่ได้
เออเอาเอาอีก
ศูนย์สี่สาม สามศูนย์หก สี่แปดสี่เด้อ
พี่น้อง